วันนี้เสนอตอน เฉือน ตัด หั่น ฝาน ช่วงบ่ายๆวันหนึ่งที่ร้านเบเกอรี่พลอยใส ยูฮูทุกคนมีใครอยู่บ้างคะ
อ้าวคุณเมนี่สวัสดีค่ะไปยังไงมายังไงคะเนี่ย
วันนี้เมนี่นัดลูกค้านะคะ พอดีคุยเสร็จเร็วก็เลยกลับบ้านเร็ว แต่อากาศก็ร้อนซะเมนี่เลยแวะมานั่งกินอะไรเย็นๆที่นี่ก่อนดีกว่า
นั่นสิคะสองสามวันเนี่ยอากาศร้อนจริงๆนะคะว่าแต่วันนี้คุณเมนี่จะทานอะไรดีคะ
อืมวันนี้อยากกินอะไรเย็นๆ ทำอะไรเย็นๆที่สดชื่นสักหน่อยอะค่ะ รบกวนคุณพี่พลอยช่วยเฉือนเค้กส้มให้สักชิ้นได้ไหมคะ แล้วก็อืมชามะนาวเย็นหวานน้อย เอ๊ะไม่สิไม่สิชามะนาวใส่น้ำตาลเทียมดีกว่าค่ะ แล้วก็ขอมะนาวตัดเป็นชิ้นบางๆใส่มาด้วยสักสองสามชิ้นนะคะ ส่วนแก้วที่ใส่ก็อืมเมนี่ชอบใบที่มีลายดอกกุหลาบค่ะ แล้วก็ขอหลอดสีเขียวด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะมาแล้วค่ะเชิญทานให้หายร้อนเลยนะคะ
ว้ายตายแล้ว คุณพี่พลอยค่ะอะไรกันคะเนี่ย ทำไมเค้กส้มของเมนี่มีแค่ด้านข้างเค้กแบบนี้ล่ะคะ
อ้าวก็คุณเมนี่บอกให้พี่เฉือนเค้กให้ชิ้นหนึ่งไม่ใช่หรอคะพี่ก็เฉือนมาให้แล้วค่ะ
ยังไงคะเนี่ย คุณน้องเมนี่คนสวยงงนะคะ ไม่เข้าใจเลยค่ะ เมนี่สั่งเฉือนจริงๆ แต่ทำไมไม่มาเป็นชิ้นสามเหลี่ยมสวยๆเหมือนเดิมล่ะคะ
แหมพี่ก็หยอกเล่นนะคะก็คุณเมนี่ใช้คำไม่ถูกนี่คะเฉือนเนี่ยหมายถึงการใช้มีดหรือของมีคมทำให้บางส่วนขาดออกนะคะเช่นว่าเฉือนมันหมูตรงริมริมออกทีนี้พอคุณเมนี่บอกให้พี่เฉือนเค้กพี่ก็เลยเฉือนมาให้ส่วนหนึ่งไงคะ
แหมไม่ใช่เล่นเลยนะคะ เห็นเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้โดนเลยเรา ว่าแต่คำที่ถูกใช้ว่าอะไรล่ะคะ ใช้หั่นหรือเปล่านะ เอ๊ะ หรือว่าใช้ฝานล่ะคะ
ใช้ว่าตัดก็พอค่ะตัดเนี่ยก็คือการทำให้อะไรก็ได้ขาดออกจากกันด้วยของมีคมเช่นตัดเสื้อผ้าตัดกิ่งไม้ตัดกระดาษถ้าหั่นเนี่ยต้องมีอะไรมารองรับด้วยนะคะอย่างเช่นว่าเราหั่นหมูบนเขียงก็คือทำให้หมูขาดเป็นชิ้นๆโดยมีเขียงรองอยู่ข้างใต้แต่เค้กเนี่ยไม่มีอะไรมารองรับเราจึงใช้คำว่าตัดก็พอค่ะส่วนมะนาวชิ้นบางๆที่คุณเมนี่ใส่ในชามะนาวนั่นน่ะเราจะใช้ว่าฝานเพราะเป็นการตัดให้เป็นชิ้นบางๆให้ขาดออกจากกันค่ะ
โห คำที่มีความหมายว่าทำให้ขาดออกจากกันในภาษาไทยนี่มีเยอะจังเลยนะคะ ใช้ก็ไม่เหมือนกัน และนี่ยังมีคำอื่นอีกไหมคะเนี่ย
โห มีอีกหลายคำเลยค่ะ เช่นคำว่าแล่ ซอย กรีด ปอก ปาด เฉาะ และยังมีคำอื่นๆอีกนะคะ วิธีใช้ก็จะแตกต่างกันไปด้วย คุณเมนี่ลองไปหาดูในพจนานุกรมสิคะ
แน่นอนที่สุดค่ะ เอว่าแต่วันนี้เมนี่จะได้กินเค้กส้มไหมคะเนี่ย หิวแล้วนะคะ
อ้าว คุยเพลินเลยค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษ เตรียมมาให้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ ค่อยๆเฉือนทานไปนะคะ โอ๊ย ไม่ใช่ค่ะ ค่อยๆทานนะคะ
ค่ะ คุณพี่พลอยใส